สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การรายงานสรุปผลการปฏิบัติงานของกองความปลอดภัยแรงงานประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 17 ถึงวันที่ 19 เมษายน 2567 เราไปเริ่มต้นที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ วันพฤหัสบดีที่ 18 เมษายน เวลา 10 นาฬิกา ภายใต้การอำนวยการของท่านอธิบดีโสภา เกียรตินิรชา ท่านผู้ตรวจราชการกรมปิยนันท์ลิขิตสาร โดยท่านผอ.สุดีทวีสุข ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ทีมตรวจเฉพาะกิจ ร่วมกับสปข2ตรวจสอบกรณีเกิดเหตุแอมโมเนียรั่วไหล ณ ห้างหุ้นส่วนจำกัด โรงน้ำแข็งบางละมุง จังหวัดชลบุรี ซึ่งมีลูกจ้างปฏิบัติงานจำนวน 10 คน เบื้องต้นสันนิษฐานว่า เหตุดังกล่าวเกิดจากมีสารแอมโมเนียรั่วออกจากระบบ ส่งผลให้มีลูกจ้างบาดเจ็บเข้ารับการรักษาจำนวน 3 ราย ทั้งนี้ พนักงานตรวจความปลอดภัย สสคชลบุรี และสปข2ได้มีหนังสือเชิญพบนายจ้างและผู้ที่เกี่ยวข้อง ณ สสคชลบุรี เพื่อตรวจสอบการปฏิบัติตามพรบความปลอดภัยของนายจ้าง และเวลา 13:30 น.ผู้อำนวยการกองมอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มงานพัฒนาองค์ความรู้และสารสนเทศความปลอดภัยในการทำงาน เข้าร่วมการประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครั้งที่ 4/2567 โดยมีท่านอธิบดีโสภาเกียรตินิรชา เป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยผู้บริหารกรมเข้าร่วมประชุมณห้องประชุมสนิคมจันทรวิทูล ชั้น 5 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เพื่อติดตามผลการปฏิบัติราชการตามแผนและนโยบายที่สำคัญของกรม รวมถึงรับฟังปัญหาอุปสรรคในการทำงานของทุกหน่วยงานในสังกัด ทั้งหมดนี้เป็นการรายงานสรุปผลการปฏิบัติงานของกองความปลอดภัยแรงงานในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารของกองความปลอดภัยแรงงานกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
กสร. คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน